ทะลุทะลวงทำลายเหตุผลจอมปลอมทะลุทะลวงทำลายความยิ่งพยองทั้งสิ้นทะลุทะลวงต่อมันร้ายผู้มาทำลายเพื่อโลกกลับมาเป็นของพระองค์องค์พระผู้เป็นเจ้า เพียงผู้เดียว
อาเมน คนชอบธรรมจะมีชีวิตดำรงอยู่ด้วยความเชื่อนะครับ เพราะว่าอะไร เพราะว่าถ้าเราดำเนินชีวิตโดยที่ไม่เชื่อแล้วเนี่ยว่าเราจะประสบความสำเร็จได้ หรือว่าเราจะมีสิ่งดีๆเข้ามาในชีวิตพี่น้องก็จะดำเนินชีวิตเหมือนอย่าง ผีดิบ <laughs> ว่าจะเดินดำเนินชีวิตไปวันๆไม่รู้ชีวิตนี้เป็นของใครหรืออยู่เพื่ออะไร แต่ว่าท่านมีความเชื่อว่าชีวิตนี้จะดี ท่านมีความเชื่อว่าวันพรุ่งนี้จะดีกว่าวันนี้ เราถึงทำหลายสิ่งหลายอย่าง เอเมนไหมครับพี่น้อง และพระวจนะของพระเจ้าก็ได้พูดชัดเจนว่าเรานั้นดำเนินชีวิตอยู่ดำรงอยู่ด้วยความเชื่อ พี่น้องครับวันนี้ผมอยากจะแบ่งปันในตอนแรกจากสิบตอนนะครับของ ชุดเผชิญปัญหาอย่างมีชัยชนะ วันนี้บทที่หนึ่งนะครับความจริงเกี่ยวกับความทุกข์และปัญหา พี่น้องครับชีวิตแห่งความเชื่อเนี่ยจะถูกพัฒนาได้ นะครับผ่านกระบวนการทดสอบการทดลองต่างๆ ซึ่งทั้งหมดนั้นก็เพื่อที่เราจะ อดทน เพื่อที่เราจะแข็งแกร่งขึ้นและเผชิญสถานการณ์ต่างๆได้เอเมนไหมครับพี่น้อง เพื่อที่เราจะเผชิญ แล้วก็ดำเนินไปถึงวันสุดท้ายได้อย่างมีชัยชนะ พี่น้องครับผมเคยได้เทศนาแล้วถ้าพี่น้องยังจำได้บางท่านเนาะก็คือว่า พี่น้องรู้ไหมว่าชีวิตที่เกิดขึ้นบนโลกนี้มีที่เดียวเท่านั้นที่ไม่ต้องการการทดสอบ ไม่ต้องการการทดลอง ไม่ต้องการความท้าทายใดๆเลยพี่น้องทายสิครับว่าที่นั่นคือที่ไหน ฮะ ผมพูดถึงบนโลกนี้ <laughs> สวรรค์นั้นแน่นอน คำตอบก็คือ ใน ครรภ์มารดา พี่น้องครับในท้องแม่เท่านั้นที่ ไม่ต้องการการทดสอบทดลองใดๆแต่เมื่อท่านคลอดออกมาแล้วพี่น้องครับเวลานี้ใครยังอยู่ในท้องแม่ครับยกมือให้ดูหน่อย ไม่มีนะทุกคนคลอดออกมาหมดแล้วใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นพี่น้องครับกว่าที่เราจะคลานกว่าที่เราจะเดินกว่าที่เราจะปั่นจักรยานกว่าที่เราจะผ่านประสบการณ์ชีวิตมาถึงวันนี้พี่น้องสังเกตไหมว่ามันมีบททดสอบเข้ามาแต่เพื่อที่ท่านจะเรียนรู้และเติบโตขึ้นเอเมนไหมครับ เอเมนไหมครับ เอเมนเพราะฉะนั้นเนี่ยแม้คนทั่วไปจะไม่รู้จักพระเจ้าก็ตามแต่ก็ยังเผชิญกับสถานการณ์ที่ทำให้เขาต้องตัดสินใจในทางใดทางหนึ่งอยู่เป็นประจำเพราะฉะนั้นเนี่ยพี่น้องครับเราแทนที่จะเลือกที่จะไม่สู้เราน่าจะเลือกแบบนี้คือที่จะต่อสู้ในการดำเนินชีวิตต่อไปเพื่อที่จะเติบโตขึ้น ในทางพระเจ้านั้นพระเจ้าปรารถนาให้เราสร้างชีวิตนะครับให้เราเติบโตขึ้นผ่านสถานการณ์ต่างๆเพราะฉะนั้นนี่คือเหตุผลที่มีการทดสอบทดลองได้เข้ามาในชีวิตนะครับและเราจะเติบโตขึ้นได้พี่น้องครับสถานการณ์นั้นอาจจะมาจากสองทางคือถ้าไม่มาจากพระเจ้า ก็มาจากมาร นะครับมาจากพระเจ้าเรียกว่าการทดสอบมาจากมารเรียกว่าการทดลองวัตถุประสงค์แตกต่างกันมารนั้นทดลองเพื่อที่จะให้เรานั้นละทิ้งความเชื่อ แล้วก็พ่ายแพ้ไปแต่พระเจ้านั้นอนุญาตให้สิ่งเหล่านี้เกิดขึ้นเพื่อที่เราจะเรียนรู้ที่จะได้เผชิญชีวิตตรงนั้นแล้วก็เติบโตขึ้นเอเมนไหมครับพี่น้อง พี่น้องครับพระเจ้าสนใจที่จะสอนแล้วก็สร้างเราเพื่อที่เราเองนั้นจะเป็นพรในฝ่ายวิญญาณมากขึ้นเพราะฉะนั้นเนี่ยเมื่อมีสิ่งต่างๆที่ได้เข้ามาที่แน่นอนว่ามันอาจจะไม่ได้เป็นไปอย่างใจของเราก็แล้วแต่พี่น้องครับขอขอให้เรานั้นได้เรียนรู้ที่จะขอบคุณพระเจ้าในทุกกรณีเอเมนไหมครับพี่น้องพี่น้องสามารถพูดได้อย่างนี้ไหมว่าเมื่อมีสิ่งที่ยากเมื่อมีสิ่งที่แย่ที่มันผ่านเข้ามาในชีวิตเราพี่น้องยังจะพูดแบบนี้ว่า ขอบคุณพระเจ้า หรือพี่น้องเลือกที่จะบ่นครับเหมือนอย่างคนทั่วๆไปที่ไม่รู้จักพระเจ้า มันเป็นเรื่องง่ายที่เราจะบ่นใช่ไหมมันเป็นเรื่องยากกว่าที่เมื่อเจอสถานการณ์ที่ยากลำบากเข้ามาเราจะขอบคุณพระเจ้าแต่ว่าเมื่อท่านเรียนรู้ที่จะขอบคุณพระเจ้าในทุกกรณีพี่น้องครับท่านจะเติบโตขึ้นเอเมนไหมครับ และท่านจะเป็นคนที่ใช้การได้พี่น้องครับสถานการณ์ปัญหานั้นสามารถแปลเปลี่ยนเป็นพระพรได้ขึ้นอยู่กับอะไรรู้ไหมครับ ขึ้นอยู่กับการตอบสนองของเราเอเมนไหมครับเพราะฉะนั้นขอให้เรามีมุมมองที่เข้าใจว่าเมื่อเรามารู้จักพระเจ้าพระเจ้าไม่ได้เคลียร์รันเวย์พระเจ้าไม่ได้แผ้วถางทางให้ทุกอย่างสบายเสมอไปหลายครั้งมันมีเรื่องที่ยากแต่เพื่อที่เราจะเรียนรู้และเติบโตขึ้นเอเมนนะครับพี่น้องเพราะฉะนั้นมาดูด้วยกันว่า ความจริงเกี่ยวกับความทุกข์และปัญหานั้นคืออย่างไร ประการที่หนึ่งนะครับมนุษย์ทุกคนต้องเผชิญปัญหา พี่น้องพูดพร้อมกันท่านต้องเผชิญปัญหา ท่านไปบอกคนข้างๆบอกว่าท่านต้องเจอปัญหาแน่นอน <laughs> เอเมน เพราะว่าอะไรครับ นี่แหละคือนิยามของความเป็นมนุษย์เอเมนไหมครับ เอเมนเพราะฉะนั้นถ้าพี่น้องคาดหวังว่ามาโบสถ์แล้วจะได้คำปลอบใจจากสบพี่น้องมาผิดที่แล้วครับ <laughs> พี่น้องจะได้ ความจริงว่าแท้ที่จริงแล้วเนี่ยชีวิตของเรานั้นจะต้องเผชิญการทดสอบทดลองแต่ว่าพระวจนะของพระเจ้าบอกว่าเราจะผ่านได้แน่นอนเอเมนไหมครับพี่รัต เอเมนไหมครับลุงต๋อง เอเมนในหนึ่งโครินธ์บทที่สิบข้อสิบสามให้น้องอ่านพร้อมกันหนึ่งสองสาม
ไม่มีการทดลองใดๆ เกิดขึ้นกับท่านทั้งหลาย นอกเหนือการทดลองซึ่งเคยเกิดกับมนุษย์ พระเจ้าทรงซื่อสัตย์ พระองค์จะไม่ทรงให้พวกท่านต้องถูกทดลองเกินกว่าที่ท่านจะทนได้ และเมื่อถูกทดลอง พระองค์จะทรงให้มีทางออกด้วย เพื่อพวกท่านจะมีกำลังทนได้
อาเมนเพราะฉะนั้นเนี่ยอันนี้ก็มีทั้งความจริงที่อาจจะทำให้เราไม่สบายตัวบ้างเล็กน้อยแต่ก็มีคำปลอบใจหนุนใจเช่นเดียวกันพี่น้องครับท่านจะเลือกความสบายใจหรือท่านจะเลือกความจริง <laughs> บางคนบอกขอเลือกทั้งสองอย่างเลย แต่ก่อนที่ท่านจะได้ความสบายใจท่านต้องเรียนรู้ที่จะเผชิญความจริงในชีวิตก่อนเอเมนไหมครับความจริงก็คือแบบนี้ครับพระวจนะพระเจ้าได้บอกว่าสิ่งต่างๆที่เกิดขึ้นกับเราเนี่ยมันก็เคยเกิดขึ้นกับคนในอดีตมาแล้วเคยเกิดขึ้นกับปู่ย่าตาทวดของเรามาแล้วแต่พระเจ้าทรงซื่อสัตย์พระเจ้าจะไม่ให้สิ่งเหล่านั้นมันเกินกำลังที่เราจะทนได้เอเมนไหมครับพี่น้อง แต่ละคนก็แตกต่างกันผมอาจจะเผชิญมากหน่อยเพราะว่าพระเจ้าอาจจะเห็นว่าเราเป็นผู้นำอย่างเงี้ยนะครับถ้าท่านต้องเผชิญบางอย่างที่มากกว่าคนข้างๆท่านน่าจะขอบคุณพระเจ้าว่าโอ้ เราได้รับเกียรติจากพระเจ้าแสดงว่าพระเจ้าประเมินว่าเรานั้นมีกำลังใจที่เข้มแข็งเอเมนไหมครับพี่น้องเอเมนและพระเจ้าบอกอย่างนี้ครับในหนึ่งเปโตรบทที่ห้าข้อสิบถึงสิบเอ็ดพระเจ้าหนุนใจเราว่าและหลังจากพวกท่านทนทุกข์ชั่วเวลาหนึ่งแล้วพี่น้องฟังให้ดีนะความทนทุกข์มันจะไม่อยู่ตลอดไปเอเมนนะครับหลังจากที่เราทนทุกข์ชั่วเวลาหนึ่งแล้วพระเจ้าแห่งพระคุณทั้งสิ้นผู้ที่ทรงเรียกให้เรานั้นเข้าในศักดิ์ศรีนิรันดร์ของพระองค์ก็จะทรง ฟื้นฟูและจะทรงค้ำจุนให้มั่นคงฮาเลลูยา สรรเสริญพระเจ้าและจะทรงทำไงต่อครับเสริมเรี่ยวแรงให้พวกท่าน ตั้งมั่นอยู่ พี่น้องครับเพราะฉะนั้นเป็นเรื่องธรรมดาของการที่เราเผชิญปัญหานะครับพระเจ้าหนุนใจเราให้เรามองแบบนี้ว่ามันคือการทดสอบมันคือการทดลองที่เมื่อเราผ่านได้เราจะเก่งขึ้นเราจะเข้าใจและเราจะเป็นคนที่ช่วยคนอื่นได้มากมายพี่น้องครับหลายครั้งเนี่ยผมเองมองคน ผมมองคนไข้ด้วยปัญหาของหมอ นะครับซึ่งก็เราทำให้เราไม่เข้าใจคนไข้ที่แท้จริงแต่พระเจ้าให้ผมมีประสบการณ์เป็นคนไข้เสียเองพระเจ้าให้ผมมีประสบการณ์เป็นสามีเป็นพ่อของคนไข้เสียเองทำให้ผมเข้าใจคนไข้มากขึ้นและสิ่งนี้ก็หนุนใจคนได้มากมายพี่น้องครับเพราะฉะนั้นเราน่าจะขอบคุณพระเจ้าสำหรับสิ่งเหล่านี้ทั้งสิ้นที่ได้เข้ามาในชีวิตของเราเอเมนนะครับมัทธิวบทที่ห้าข้อสามจึงได้กล่าวว่าคนที่ยากจนด้านจิตวิญญาณก็เป็นสุขเพราะว่าอะไรครับเพราะว่าแผ่นดินสวรรค์เป็นของเขาทั้งหลายฮาเลลูยา สรรเสริญพระเจ้าเพราะฉะนั้นพี่น้องครับเราน่าจะขอบคุณพระเจ้าในสิ่งที่เราได้เผชิญด้วยใจยินดีเพราะว่าเรานั้นจะผ่านได้ด้วยความรักของพระเจ้าเอเมนไหมครับพี่น้องประการที่สองพระเจ้าหนุนใจเราแบบนี้ว่าความทุกข์และปัญหานั้นไม่ใช่สิ่งที่เลวร้ายเสมอไป แน่นอนว่ามันเป็นเรื่องง่ายนะครับที่เราจะมองว่าสิ่งต่างๆที่เกิดขึ้นกับเราเมื่อมันไม่ได้ดั่งใจมันคือเรื่องที่เลวร้ายมันคือเรื่องที่ยากลำบากหลายคนอาจจะอยากหนีปัญหาหลายคนอาจจะไม่อยากเผชิญปัญหาเพราะคิดว่ามันไม่ดีมันทำให้เราแย่แต่พี่น้องครับแท้จริงแล้วพระเจ้านั้นหลายต่อหลายครั้งพี่น้องครับพระเจ้าใช้ปัญหาพระเจ้าใช้ความทุกข์พระเจ้าใช้อุปสรรคเป็นอุปกรณ์ฮาเลลูยาเพื่อที่จะเปลี่ยนแปลงเราให้เรานั้นเป็นคนที่ใช้การได้เอเมนไหมครับพี่น้อง พี่น้องเห็นทหารเรือไหมครับ อ่าพี่น้องเห็นหน่วยซีลไหมฮะ หน่วยซีลก็คือทหารเรือหน่วยหนึ่งแต่แตกต่างกันตรงไหนครับ ทหารเรือธรรมดาเนี่ยอาจจะอยู่ใน นั่งโต๊ะ <laughs> ทำงานออฟฟิศใช่ไหมครับหลายคนนะอันนี้ขออภัยนะผมจบพระมงกุฎมานะคุ้นเคยกับทหารหลายคนเนี่ยเป็นนายทหารพุงพุยมากเลย อะไรอย่างเงี้ยแต่หน่วยซีลพุงพุยมีไหมนุ่น ไม่มีนะไปมุดถ้ำที่ไหนติดพุงแน่นอนใช่ไหมฮะมันผ่านการฝึกฝนผ่านการเคี่ยวกรำแบบเกินมนุษย์ <laughs> จนสามารถที่จะใช้การได้แล้วเป็นพรกับคนมากมายจริงๆสิ่งเหล่านี้ได้มาด้วยการสบายหรือการลำบากครับ ได้มาด้วยการลำบากแล้วก็เข้าใจว่าเขากำลังผ่านช่วงเวลาที่ต้องฝึกฝนแบบนั้นพี่น้องครับทหารหน่วยนาวิกโยธินในโลกก็เข้าใจแต่ท่านเข้าใจไหมครับว่าพระเจ้ากำลังฝึกท่านขอให้ท่านเรียนรู้และเข้าใจเช่นเดียวกันเอเมนนะครับพี่น้องเพราะฉะนั้นคริสเตียนนั้นจึงไม่ควรกลัวหรือว่าหนีปัญหาเอเมนไหมครับพี่น้องฮาเลลูยา ประการที่สามนะครับ พระเจ้าหนุนใจเราแบบนี้ว่าเรานั้นเผชิญความทุกข์และปัญหาเพียงแค่ชั่วขณะหนึ่งเท่านั้นนะครับเป็นช่วงเวลาชั่วคราวไม่ได้เป็นตลอดนิรันดรเอเมนไหมครับพี่น้องในสดุดีบทที่สามสิบข้อห้าจึงกล่าวแบบนี้ว่าเพราะความกริ้วของพระองค์นั้นเป็นแต่ชั่วขณะหนึ่งหรือการร้องไห้นั้นอาจจะคงอยู่สักคืนหนึ่งแต่ความยินดีจะมาในเวลาเช้าฮาเลลูยา ในสองโครินธ์นะครับบทที่สี่ข้อสิบเจ็ดจึงได้กล่าวแบบนี้ว่าเพราะว่าความยากลำบากชั่วคราวและเล็กน้อยของเรานั้นจะทำให้เรามีศักดิ์ศรีนิรันดร์อย่างมากมายหาที่เปรียบไม่ได้ อาเมนสรรเสริญพระเจ้าในหนึ่งเปโตรบทที่ห้าข้อสิบก็หนุนใจเราแบบนี้อีกว่าและหลังจากที่พวกท่านทนทุกข์ชั่วเวลาหนึ่งแล้วพี่น้องครับพระเจ้าแห่งพระคุณทั้งสิ้นนั้นจะทรงเรียกเราให้เข้าในศักดิ์ศรีนิรันดร์ของพระองค์เอเมนเพราะฉะนั้นพี่น้องครับเมื่อเราเห็นสิ่งเหล่านี้แล้วพี่น้องครับขอให้เราพูดกับตัวเองแบบนี้ว่าเฮ้ย <laughs> ที่เจออยู่เนี่ยมันชั่วคราวเอเมนไหมครับ พี่น้องทุบหน้าอกตัวเองแล้วบอกชั่วคราว ทำได้บอกคนข้างๆบอกชั่วคราว ฮาเลลูยาแต่สันติสุขนั้นนิรันดรเอเมน ปัญหาทุกปัญหานั้นมีจุดเริ่มต้นและมีจุดสิ้นสุดเพราะฉะนั้นเนี่ยให้เรานั้นรอคอยพระเจ้าให้เรานั้นเผชิญปัญหาด้วยความ มีกำลังใจมีความหวังอยู่เสมอพี่น้องครับแน่นอนว่าการที่เราเผชิญปัญหาเนี่ยหลายครั้งเราอ่อนกำลังหลายครั้งเราร้องไห้ฟูมฟายนั่นเป็นเรื่องปกติแต่ว่าขอให้เราร้องไห้เพียงแค่ชั่วคราวอย่าให้ร้องไห้ฟูมฟายไปจนกระทั่งโอ้งอแงไม่มาหาพระเจ้าไม่มาโบสถ์ไม่มาหาผู้นำไม่รับใช้ไม่รับการใช้เวลาอย่าให้เราเป็นแบบนั้นแต่ขอให้เรา cheer up ขอให้เราดึงคอเสื้อตัวเองกระตุกแขนเสื้อตัวเองขึ้นมาแล้วบอกว่าข้าพเจ้าจะเดินต่อไปกับพระเจ้าเอเมนไหมครับพี่น้องสรรเสริญพระเจ้าฮาเลลูยา ประการที่ สามจุดสอง ก็คือว่า เราจะเผชิญความทุกข์และปัญหานั้นเฉพาะเวลาที่เรามีชีวิตอยู่ในโลกนี้เท่านั้นพี่น้องครับเอเมนนั่นหมายความว่าไงฮะ หมายความว่าเราจากโลกนี้ไปเราไม่ต้องเผชิญปัญหาแล้วใช่ไหมครับ ใช่ <laughs> เมื่อเราเชื่อพระเจ้านะเพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ย กายที่อยู่บนโลกนี้ก็คือชั่วคราวแต่ว่าเมื่อเราจากโลกนี้ไปพี่น้องครับจะมีสองที่เท่านั้นที่เราจะได้ไปก็คือถ้าไม่บ้านของพระเจ้าก็คือ พระคัมภีร์ใช้คำที่ค่อนข้างแรงนะผมแปลเป็นไทยว่าอะไรดีนรกบึงไฟก็แล้วกันนะครับถ้าท่านรู้จักพระเจ้าถ้าท่านรู้จักเจ้าของสวรรค์เมื่อท่านจากโลกนี้ไปเมื่อท่านละจากกายเนื้อหนังนี้ไปพี่น้องครับเราจะไปอยู่กับพระเจ้านิรันดรและที่นั่นไม่มีปัญหาอีกเลยเอเมนไหมครับพี่น้องเพราะฉะนั้นในความทุกข์และปัญหาที่เราเผชิญนั้นเป็นเพียงช่วงเวลาสั้นๆชั่วคราวเท่านั้นนะครับประการที่สี่นะครับพระวจนะของพระเจ้าไม่ได้สัญญาว่าเราจะไม่ต้องเผชิญกับปัญหาใดๆในการดำเนินชีวิตคริสเตียน นะครับพี่น้องอาจารย์โอชัยพฤกษ์ผู้นำของเราที่อยู่ที่หาดใหญ่เนี่ยท่านก็ได้หนุนใจเราแบบนี้เสมอใช่ไหมครับตอนที่ท่านมาเทศนาที่หาดที่นาด้วงล่าสุดท่านก็พูดว่าหลายครั้งเนี่ยการที่เรามารู้จักพระเจ้าบางคนอาจจะรู้สึกว่ามีปัญหาชีวิตมากกว่าตอนก่อนมาเชื่อพระเจ้าซะอีกเพราะว่าอะไร เพราะว่าท่านกำลังเดินในความจริงไง ท่านกำลังเดินในทางสัจธรรมของพระเจ้ามารซาตานมันไม่ชอบมันจะขัดขวางมันจะทำให้เรารู้สึกยากลำบากแต่สิ่งเหล่านี้เป็นเพียงแค่ชั่วคราวเท่านั้นเองพี่น้องครับแล้วเมื่อน้ำมานะครับเมื่อเกิดปัญหาน้ำท่วมใหญ่ที่หาดใหญ่มีคนเพียงแค่ สิบเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นที่รอดจากน้ำท่วมเขาอยู่ที่บริเวณชายขอบของกระทะแต่ว่าหาดใหญ่ทั้งเมืองโดยส่วนใหญ่มันเป็นก้นกระทะซึ่งเจอน้ำท่วมหนึ่งเมตรบ้างโบสถ์ของเราเนี่ยฮิมหาดใหญ่ถือว่าเจอน้อยมากเมตรเดียวนะครับแต่บางที่ถึงสี่เมตรถึงห้าเมตรหลายคนสิ้นเนื้อประดาตัวแต่พระวจนะพระเจ้าก็ไปยังคนเหล่านั้นพี่น้องครับยังมีกำลังใจในการที่จะลุกขึ้นมาแล้วก็เดินกับพระเจ้าอยู่เสมอและบอกว่านี่แหละคือแสงสว่างนี่แหละคือเกลือและแสงสว่างที่จะฉายออกไปท่ามกลางโลกมืดและคนที่รู้สึกมืดบอดและไม่มีทางที่จะไปหลายคนเริ่มเปิดใจหลายคนเริ่มกลับมาหาพระเจ้าในช่วงเวลาที่ยากลำบากนั้นพี่น้องครับชีวิตของเราก็เป็นแบบนี้แหละพี่น้องสังเกตตัวเองไหม พอเราสบายเนี่ย เราไม่ค่อยมาหาพระเจ้า หลายคนพอมีความสบายในชีวิตพอเริ่มร่ำรวยพอเริ่มมีเงินมีทองไปไงฮะ เริ่มทำบาปเริ่มหลงลืมเริ่มหลงเจินจากพระเจ้าไปเริ่ม spoil ตัวเองเริ่ม spoil เนื้อหนังตัวเองแต่หลายคนพอเริ่มมีความยากลำบากพอมีสิ่งที่ไม่ได้ดั่งใจเข้ามา กลับมาร้องไห้กลับมาคร่ำครวญกลับมาเปิดใจกลับมาอธิษฐานแสวงหาพระเจ้าพี่น้องครับอันนี้เป็นเรื่องธรรมดาของมนุษย์คนบาปแม้แต่ผมเองหลายครั้งพออยู่ในช่วงสบายบางทีเราลืมพระเจ้าไปเป็นเรื่องปกติแต่พระเจ้าปรารถนาจะให้เราตระหนักและเข้าหาพระเจ้าเสมอแม้ว่าจะลำบากหรือแม้ว่าจะสบายก็แล้วแต่เอเมนไหมครับพี่น้อง เอเมนในยอห์นบทที่สิบห้าข้อยี่สิบจึงกล่าวแบบนี้ว่าในฟิลิปปีบทที่หนึ่งข้อยี่สิบเก้าบอกอย่างนี้ว่าเพราะพระเจ้าทรงให้พระคุณแก่ท่านเพราะเห็นแก่พระคริสต์ไม่ใช่ให้ท่านทั้งหลายเชื่อในพระองค์เท่านั้นแต่ให้ทนทุกข์เพราะเห็นแก่พระองค์ด้วย ในสองทิโมธีบทที่สามข้อสิบสองกล่าวชัดเจนว่าแท้จริงทุกคนที่ตั้งใจดำเนินในทางพระเจ้าจะถูกข่มเหงพี่น้องครับเป็นเรื่องธรรมดาเมื่อเราเดินในทางพระเจ้าอาจจะมีหลายสิ่งหลายอย่างที่ไม่ได้เป็นอย่างใจเข้ามาเป็นเรื่องปกติธรรมดาแต่ขอให้เราเลือกความจริงมากกว่าความสบายใจเอเมนไหมครับพี่น้องแล้วพระเจ้านั้นจะให้เราได้ผ่านในช่วงเวลาที่ยากลำบากเหล่านั้นพี่น้องครับพระเจ้าไม่ได้สัญญาว่าเมื่อเรามาเดินกับพระเจ้าเส้นทางสบายแต่พระเจ้าสัญญากับเราอย่างแน่นอนแบบนี้ว่าเมื่อท่านเดินในทางพระเจ้าท่านจะเห็นพระคุณพระเจ้าตลอดเวลาที่ท่านได้เดินกับพระองค์นั้นในช่วงเวลาที่ยากลำบากท่านจะเห็นเสาเมฆและเสาเพลิงจะเห็นพระคุณความรักจะเห็นการอวยพรอย่างอัศจรรย์ของพระเจ้าเข้ามาในชีวิตอยู่ทุกเวลาเสมอ พี่น้องครับและสิ่งนี้เป็นสิ่งที่หล่อหลอมให้เรานั้นไม่ได้หลงเจิ่นไปจากทางพระเจ้าหรือว่าหลงไปในโลกนี้เอเมนนะครับ เอเมนสรรเสริญพระเจ้าปัญหายังคงมีอยู่แต่จะทำพระเจ้าจะทำให้เรามีความอดทนมากขึ้นและพระเจ้าจะทำให้เราเห็นพระคุณความรักของพระเจ้ามากขึ้นพี่น้องครับหลายบ้านเนี่ยมาสารภาพกับผมบอกว่าช่วงเวลาที่สบายที่บ้านเนี่ยไม่เคยเห็นความรักของพ่อแม่เลย แต่ช่วงเวลาที่ยากลำบากช่วงเวลาที่พ่อแม่ต้องลำบากเพื่อลูกเพื่อพวกเขาเนี่ย โอ้เขากลับมาร้องไห้เขากลับมาฟูมฟายเขากลับมารู้สึกโอ้ขอบคุณพ่อมากขอบคุณแม่มากที่รักหนูถึงขนาดนี้หนูไม่เคยเห็นเลยถ้าไม่ได้ลำบากในชีวิตในช่วงที่ผ่านมาด้วยกัน พี่น้องครับพระเจ้าปรารถนาแบบนั้นกับเราว่าในช่วงเวลาที่สบายอย่าลืมพระเจ้าในช่วงเวลาที่ลำบากจงเฝ้าอธิษฐานกับพระเจ้าและอย่าทิ้งพระองค์เช่นเดียวกันพี่น้องครับผมอยากจะให้อ่านพระคัมภีร์สุดท้ายในตอนนี้ด้วยกันนะครับในพระธรรมโรมบทที่ห้าข้อที่สามถึงสี่
ยิ่งกว่านั้น เราก็ชื่นชมยินดีในความทุกข์ยากด้วย เพราะเรารู้ว่าความทุกข์ยากนั้นทำให้เกิดความทรหดอดทน และความทรหดอดทนทำให้เห็นว่า เราเป็นคนที่พระเจ้าทรงใช้ได้ และการที่เป็นเช่นนั้นทำให้มีความหวัง
เอเมนและยากอบบทที่หนึ่งข้อสิบสองนะครับคนที่สู้ทนต่อการทดลองใจก็เป็นสุขเพราะเมื่อเขาผ่านการทดสอบแล้วเขาจะได้รับมงกุฎแห่งชีวิตที่พระเจ้าทรงสัญญาไว้กับคนทั้งหลายที่รักพระองค์ฮาเลลูยาเพราะฉะนั้นพระวจนะของพระเจ้าในวันนี้จึงเข้ามาเพื่อที่จะหนุนใจพวกเราทุกคนนะครับในช่วงเวลาแห่งความยากลำบากที่ท่านอาจจะต้องต่อสู้บ้างในชีวิตไม่ว่าจะเป็นสุขภาพไม่ว่าจะเป็นกำลังใจที่หดหายไม่ว่าจะเป็นเศรษฐกิจที่ยากลำบากหลายสิ่งที่เราต้องสู้พี่น้องครับเราทุกคนจะจับมือและจะสู้ไปด้วยกันเอเมนไหมครับ แล้วอย่าลืมนึกถึงพระเจ้าที่พระเจ้าหนุนใจเราแบบนี้ว่าความทุกข์ยากลำบากที่เราได้เผชิญนั้นพระเจ้ารับรู้แล้วและพระเจ้าพร้อมจะจับมือพาเราไปจนกระทั่งไปถึงซึ่งจุดที่เราเห็นความยิ่งใหญ่และการอวยพรที่มาจากพระเจ้าพี่น้องครับอย่าลืมว่ามงกุฎแห่งชีวิตนั้นจะเป็นของเราเมื่อเราผ่านการทดสอบทดลองทั้งสิ้นทั้งปวงในวันนี้เอเมนนะครับพี่น้องเอเมนสรรเสริญพระเจ้าเราอธิษฐานกับพระเจ้าด้วยกัน
ทะลุทะลวงทำลายเหตุผลจอมปลอมทะลุทะลวงทำลายความยิ่งพยองทั้งสิ้นทะลุท ทะลวงต่อมันร้ายผู้มาทำลายเพื่อโลกกลับมาเป็นของพระองค์องค์พระผู้เป็นเจ้า เพียงผู้เดียว ทะลุทะลวงทำลายเหตุผลจอมปลอมทะลุทะลวงทำลายความยิ่งพยองทั้งสิ้นทะลุทะลวงต่อมารร้ายผู้มาทำลายเพื่อโลกกลับมาเป็นของพระองค์